แล้วก็ความหวานเขาจะมีกลมกล่อมมีมีไปติดเค็มนิดๆ
อร่อยมากเลยอ่ะ คือแบบมันชื่นใจมากเลยนะครับ
บ้านแพ้วของเรานี่
ครับ
ขึ้น จี ไอ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ก็ประมาณเมื่อสี่ปีที่แล้ว สี่ห้าปีที่แล้วครับ
ใช่ ของเราเนี่ย รสชาติของเราเนี่ย เนื้อจะเหนียวนุ่ม
ครับ
น้ำเนี่ยจะมีรสหวานกลิ่นหอมคล้ายใบเตย
ครับ
ซึ่งไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
ของเราเรากล้าการันตี แล้วของเราเนี่ยเราจัดงานประชาสัมพันธ์
ครับ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ชนิดแรกของเราก็คือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วของเราเนี่ย
ครับ
ปีนี้เป็นครั้งที่สามนะคะเราจะจัด
เป็นเป็นครั้งที่สามแล้วที่เราจัดเทศกาลนี้
ใช่
อร่อยมากนะครับอันนี้ สวัสดีครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับแซงอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เนี่ยที่เห็นใส่เสื้อแบบนี้แล้วก็ยืนอยู่กลางท้องร่องแบบนี้นะครับนี่คือกลางสวนนะครับของสวนเดี่ยวบ้านแพ้วมะพร้าวน้ำหอมนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ที่พามาถึงที่สวนกันเลย เพราะว่าเราจะมีงานอีกหนึ่งงานดีๆนะครับผมที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรสาครถือว่าจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามกันแล้วนะครับสำหรับชื่องานชื่อนี้เลย Mahachai Coconut Festival ครั้งที่สามนะครับที่จะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยนั่นเองนะครับผมและวันนี้ผมมีนัดกับพี่เดี่ยวไว้กับเจ้าของสวนมะพร้าวนั่นเองนะครับผมตอนนี้กำลังสอยมะพร้าวอยู่เลยนะครับผมสวัสดีครับพี่เดี่ยวครับสวัสดีครับ
การลากมานี่เลยการ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮะ
ก็สอยมะพร้าวจากต้นไปครับสดๆแล้วก็ลำเลียงไปสู่ที่ขึ้นรถครับก็เราจะค่อยๆสอยแล้วก็งัดลงน้ำแล้วก็จะมีคนหนึ่งค่อยๆผูก
ถามก่อนว่าทำไมเราต้องงัดลงน้ำ
แล้วก็ลาก เพื่อรักษา
ครับ
ทลายผลผลิตเนี่ยให้ยังคงสดเหมือนกับที่ต้นครับผลผลิตทลายจะไม่ช้ำเลยครับ
ครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วของเราได้
ครับ
จี ไอ
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบว่าถือว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของเราที่ขึ้นชื่อมากๆนะครับผม
ใช่ครับ ก็อ่าที่ที่ในโซนของบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเราเป็นดินรักจืดรักเค็มนะครับแล้วก็บวกกับสายพันธุ์ของมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ก้นจีบ
ครับ ครับ ครับ
มาปลูกแล้วเนี่ยอ่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยรสชาติกลิ่นหอมคล้ายกับใบเตย
ครับ
รสชาติหวาน กลมกล่อม
ครับ
แล้วก็ทำให้อ่าสินค้าเป็นเอกลักษณ์ของ จังหวัดสมุทรสาครเราก็เลยได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว
ครับ ถือว่าเป็นผลไม้อย่างแรกเลย
จี ไอ ถูกต้องครับใช่ครับ
ถูกต้องนะสำหรับความพิเศษของมะพร้าวของเรา present หน่อยครับพี่เดี่ยว
ก็เป็นเอ่อเป็นโซนโซนส่วนเราก็จะเป็นปลอดสารเราจะไม่ได้ใช้สารเคมีเขาใช้พวกสารชีวพันธุ์ในการดูแลมะพร้าวน้ำหอม
อ่าฮะ ครับ
ผลผลิตที่ออกมามันก็จะได้คุณภาพมากกว่าที่อื่นครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสอยให้ผมกินสดๆจากต้นเลยได้ไหม
ได้ครับก็เดี๋ยวที่สอยลงมาแล้วเดี๋ยวก็จะเอาในนี้
โอเค
เอาลูกไหนครับ
เอาเอาเอาที่น้ำเยอะอันนี้น้ำเยอะ
อันนี้เนื้ออ่อนนะครับ
ครับ น้ำเยอะนะฮะ
อ่า งั้นเอาช้อนมาก่อนนะครับ
ครับ
อันนี้ช้อนนะครับ
อันนี้คือช้อน
ไว้สำหรับเวลาเราทานทานทานน้ำเสร็จแล้วเราก็จะใช้เนี้ยทำเป็นช้อนฝักถักตัก
มะพร้าวน้ำหอมของเราคือพิเศษยังไงบ้างที่บอก
กลิ่นจะคล้ายๆกับใบเตยครับ แล้วก็ความหวานเขาจะมีกลมกล่อมมีมีปลายติดเค็มนิด
อร่อยมากเลยอ่ะ คือแบบมันชื่นใจมากเลยนะ
ๆครับ
ครับอ่ะตอนนี้ผมกินน้ำหมดแล้วผมอยากกินเนื้อบ้างกินเนื้อได้ยังไงบ้าง
อ่าอ่าอ่า เอาอย่างนี้เอาตอนกินนะครับ
ครับ
อันเนี้ยเนื้อชั้นครึ่งนะครับดูสังเกต
อ่าฮะ
เนื้อจะเป็นวุ้นๆด้านหนึ่ง
ครับ
อันนี้จะหนา เวลาเริ่มเนี่ยเริ่มจากทางด้านบางครับไปหาด้านหนา
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ
อ่าฮะ
วิธีการแทะอันนี้ด้านบางครับเริ่ม
ครับ
แล้วก็กดแล้วก็หมุน
อ๋อ
เราก็จะได้เป็นชิ้นเนื้อแบบนี้ครับออกมา
โอ้สุดยอด
เนี่ยครับ <laughs> ยังไม่ติดกะลาเลยครับเนี่ย
ไม่ติดกะลาด้วย
ใสแจ๋วครับ
ถ้าให้ผมแคะเองนี่คือไม่ได้อย่างนี้นะ
อ่ะ
<laughs> ไม่ได้อย่างนี้จริงๆนะ
<laughs>
เรามากินกันนี่นะ อืม
เนื้อเขาจะเหนียวเหนียวนุ่มแล้วก็แบบถ้าเคี้ยวแล้วจะหนึบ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 ครับ
แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมเพราะผมมากับท่านพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะให้ท่านมาพูดถึงเรื่องของ จี ไอ ของมะพร้าวน้ำหอมของเราแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่เดี่ยวนะครับผมพาไปดูวิธีการตัดไปดูว่าถ้ารายไหนที่สามารถตัดได้แล้วจริงๆนี่คือผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวพี่เดี่ยวพาไปชมเลยแล้วกันครับ
ครับ ครับไปครับ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ให้เกียรติมาลุยสวนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะกับพี่เดี่ยวด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยากรู้เหลือเกินว่ามะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
จี ไอ ของเราเนี่ยที่ได้ขึ้นทะเบียน นะครับเอ่อหัวหน้าครับคือแบบแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
ของเรานี่มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
บ้านแพ้วของเรานี่
ครับ
ขึ้น จี ไอ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ก็ประมาณเมื่อสี่ปีที่แล้ว สี่ห้าปีที่แล้วครับ
ใช่ ของเราเนี่ยรสชาติของเราเนี่ยเนื้อจะเหนียวนุ่ม
ครับ
น้ำเนี่ยจะมีรสหวานกลิ่นหอมคล้ายใบเตย
ครับ
ซึ่งไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
ของเราเรากล้าการันตี แล้วของเราเนี่ยเราจัดงานประชาสัมพันธ์
ครับ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ชนิดแรกของเราก็คือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วของเราเนี่ย
ครับ
ปีนี้เป็นครั้งที่สามนะคะเราจะจัด
เป็นเป็นครั้งที่สามแล้วที่เราจัดเทศกาลนี้
ใช่เราจะจัดงาน
ครับ
Mahachai Coconut Festival ประชาชนพี่น้องที่เคยมาเที่ยวงานเราเนี่ย
ครับ
ปีนี้ท่านมาเที่ยวชมแล้วก็มาซื้อสินค้าได้เลย ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้มาช่วยชาวสวนมะพร้าวของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ไม่มีใครเหมือนเรา ถ้านึกถึงมะพร้าวน้ำหอมต้องมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเท่านั้นตรา
นะ
จี ไอ ของเราเนี่ย เราจะไปผูกกับระบบการทำเกษตรที่ดีของกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ คือขั้นตอนที่ถูกต้อง
ใช่จี เอ พี พืช
อ่าฮะ
ต้องได้ จี เอ พี มาก่อนถึงจะได้ตรา
ครับ
จี ไอซึ่งในหลาย
ครับ
ๆ จังหวัดเขาจะไม่ได้ผูกอันนี้ของเราเนี่ยจะมีข้อดีว่าของเราอ่ะ
ครับ
ผลผลิตของเราเนี่ยปลอดภัย
ครับ
อ่า ได้มาตรฐาน จี เอ พี มาก่อนถึงจะได้ตรา จี ไอ นะคะ
เรียกได้ว่าโอ้โหได้รับการการันตีจากท่านพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวท่านขออนุญาตชนแก้วนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้
พรุ่งนี้ผมว่าหวานอ่ะพรุ่งนี้อร่อยอ่ะ
แล้วน้ำมะพร้าวมันจะไม่เหมือนน้ำมะพร้าวที่ผสมน้ำตาลนะฮะ มันจะเป็นรสหวานธรรมชาติของน้ำมะพร้าว
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับให้พี่เดี่ยวนะครับได้ฝากถึงสวนมะพร้าวของพี่เดี่ยวนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะมาลุยแบบผมที่สวนมะพร้าวของพี่เดี่ยวครับ
ครับสำหรับสวนผมนะครับชื่อสวนว่าสวนเดี่ยวบ้านแพ้วนะครับอยู่ที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ในสวนเราก็เป็นวิถีของเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็การแปรรูปของมะพร้าวน้ำหอมนะครับตั้งแต่บรรจุขวดบรรจุแก้วแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นที่เกี่ยวกับมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็ก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมสวนนะครับล่องเรือชมสวนแล้วก็ดื่มมะพร้าวสดๆจากต้นได้นะครับแล้วก็สามารถมาปรึกษาสำหรับเกษตรกรแล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจที่จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับได้มาได้ความรู้จากเกษตรกรตัวเป็นๆอย่างผมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมนะฮะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆกับพี่เดี่ยวเจ้าของสวนเองแล้วก็รวมถึงท่านพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมฝากกันไว้นะครับสำหรับงาน Mahachai Coconut Festival นะครับครั้งที่สามที่จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยงานนี้ห้ามพลาดนะครับผมพวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อร่อยมากนะครับอันนี้